สวัสดีทุกคนกันด้วยวันนี้ผมจะมาสอนรับ BB Chibi Ghost Shoulder Pet หรือ BB Chibi ติดไหล่ของชิ้นนี้เป็นของฟรีไม่จำกัดจำนวนนะครับ อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า The Block โดยเราสามารถรับได้ถึงวันที่ 22 กันยายนก่อนเวลา 14 นาฬิกานะครับ หรือว่าบ่าย 2 นั่นเอง เมื่อเราลองใส่แล้วตัวของฟรีจิบิก็จะบินข้างๆไหล่เราแบบนี้นะครับ เป็นอะไรที่น่ารักมากพลาดไม่ได้เด็ดขาด วิธีการทำไปอย่างไรนั้นเราไปรับชมกัน เมื่อเข้ามาใน map แล้วนะครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างบอกวิธีการทำของฟรีให้เราแบบนี้เลย ซึ่งวิธีการทำคือเรานั้นจะต้องดูคอนเสิร์ตของวง aespa ให้จบนะครับ โดยคอนเสิร์ตเนี่ยจะเริ่มทุกๆ 2 ชั่วโมงนะครับ เราสามารถมาเช็คดูเวลาได้ที่หน้าเวทีตรงนี้ว่าเหลืออีกกี่ชั่วโมงตัวคอนเสิร์ตจะเริ่ม เมื่อคอนเสิร์ตเริ่มแล้วก็จะถูกวาร์ปไปอีกที่หนึ่งแบบนี้เลยนะครับ คือเราจะถูกวาร์ปไปที่คอนเสิร์ตของ aespa ซึ่งมันจะมีหน้าจอขนาดใหญ่อยู่ด้านหน้าเราแบบนี้นะครับ ให้เรานะครับดูคอนเสิร์ตหรือว่าให้เรายืนรอนะครับนะประมาณ 10 นาที เพราะว่าตัวคอนเสิร์ตเนี่ยจะเล่นประมาณ 10 นาทีนะครับ และเมื่อเราอยู่ครบ 10 นาทีแล้วเราก็จะได้ตัวเหรียญตาพร้อมกับของฟรีเด้งเข้าตัวแบบนี้เลย ก็สำหรับวิธีการทำตัวจิบิก็มีเท่านี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละครับ bye.